ดันไปกลับมาก่อนกลับมาก่อน
อย่าเพิ่งดันไปอย่าเพิ่งดันไป
กลับมาก่อนกลับมาเล่นมุมนี้
ใจลอยดิใจลอยทำไมอ่ะ
เล่นเลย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 
มาแล้วมาเลยมาเลยมันต้องวนเข้าเลยเข้าเลยดึงศพกลับบ้านด้ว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 ยแฟนดึงศพกลับบ้านหน่อยดึงศพกลับบ้านหน่อยกักศพตรงพี่เซิร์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 
กระโดดกระแพงไปกระโดดกระแพงไปกระโดดกระแพงไป
กักศพตรงพี่เซิร์กักศพตรงพี่เซิร์เคลียร์ดูหน่อยดูหน่อยดูกลางไฟหน่อยอุ้มศพมาอุ้มศพมากักตรงพี่เซิร์กักตรง
ใครมีเมกะโฟน
มันแก้ตัวไม่ได้แล้วด้วยมันแก้ตัวได้รอบนึงนะรอบนี้คือแก้ไม่ถ้ามึงแพ้รอบนี้คือแก้ไม่ได้แล้วกูอยากให้แก้ได้รอบนี้
หัวส้มหัวส้ม
ลูกชิดอยู่ไหน
เนี่ยเพื่อนเราเอ๋ออีกสองไอ้บ๊อบไปรับหน่อยเนี่ยรถเนี่ย
ใครมีเมกะโฟน
นั่งอยู่กับทอยพี่
ผมโดนตลอช่วยที่เขา
งั้นเดี๋ยวผม
น่าจะโดน
ปล่อย
ใครมีไอติมไหม
ปล่อยให้ทอยว่าย
ว่ายอย่างไกลไอ้เหี้ย
มีเลขอะไรเลขอะไร
เลขหนึ่ง
งั้นมึงมาส่งไกลๆได้ปะงั้นมึงมาส่งได้ปะ
ตีเล่น
กูว่ายตั้งแต่เมืองบนน่ะจนถึงตอนนี้กูมา
เฮ้ยมึงอย่าตีเล่นทำไมอย่าตีเล่นดิไอ้เหี้ย
พี่โรงพยาบาลบ้านอย่าเพิ่งมานะ
เพื่อนมึงเล่นกันจริงจังหน่อยดิอยู่กันนิ่งๆอ่ะสักพักนึงอ่ะ
ใครจะเอาเมกาโฟน
โรงพยาบาลบ้านมีพวกมันนะไม่ต้อง
กูเบื่อไอ้สัสกูหาอะไรแก้เบื่อ
ใจเย็นพี่
พี่เดียวไหมเมกาโฟนไหมพี่เดียว
คนผมส่งโลไปให้เห็นโลผมใช่ไหม
เห็นพี่เห็น
เดี๋ยวผมส่งไว้ให้เรื่อยๆนะผมว่ายไปเรื่อย
ทอยว่ายฉีกแบบนิดนึงนะเมื่อกี้ได้เสียง
ๆผมเดี๋ยวผมว่ายอยู่แถวใกล้ๆขอบ
ไอเวทมาถึงยัง
ถึงแล้วถึงแล้วลุง
เอาแล้วใครยังไม่มาอีกใครยังไม่มาอีก
มีผมครับ
ใครไปรับไปกินอ่ะ
เขาเนี่ย
ไม่ใครไปรับไปกินอ่ะ
เจอที่ไหนผม
เนี่ยส่ง
ขยับเข้ามาขยับเข้ามา
มาไปเลยดีกว่าไปเลยดีกว่ามาไอ้เหี้ยต้องสู้แล้วมา
มาเจอใกล้หาดเลยเดี๋ยวผมไปหา
ผมเห็นแล้วพี่บ๊อบผมเห็นอยู่
ไอ้บ๊อบมึงหนีมึงดึงมันก่อนได้ปะดึงมันไปก่อนได้ปะมึงดึงมันไปก่อนดิกูจะไปเอารถ กูคนไม่ครบอีกแล้วไอ้เหี้ยจะไฟอ่ะ
ถือปืนทิ้งไว้นะถือปืน
กูอยากให้คนครบไอ้เหี้ย
พี่ชิโร่อยู่ไหนวะพี่
อยู่บนเขาค่ายทหาร
ไม่ได้รวมกันเลยนะ
อยู่บนเขาค่ายทหารรอพวกเราวิ่งไปน่ะ
กินพี่กินขึ้นมาตรงสตรอเบอรี่เลยนะปะพี่กิน
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วเดี๋ยวส่งโลให้แบบนี้
ผมถึงแล้วสตรอเบอรี่
นี่เดี๋ยวมาโลนี้นะตัวนี้ปลอดภัยอยู่
ตอนดำน้ำมันเป็นอีก stamina หนึ่งนะเวลาดำน้ำ
นี่เลย
มันน่าจะเห็นเรานะเว้ย
ตอนนอนอยู่อ่ะฟัง
ถึงพี่กิน
ตอนนอนอยู่อ่ะตอนนอนอยู่มันอุ้มศพได้นะเว้ยมันฉกศพไม่หยุดเลยนะเว้ยตอนมันนอนอยู่มันกดอุ้มได้เลยนะ
เห็นรถไหม
มันแย่งศพตอนนอนได้นะเว้ย
มันป้วนเปี้ยนจัดเลยนะแถวหน้าค่าย
กดกระซิบนะกดกระซิบแล้วคุยวอนะกระซิบแล้วคุยวอนะกูจะวิ่งลอดใต้สะพานไปถ้าวิ่งไปทางนู้นมันน่าจะเห็นเรา กดกระซิบเลยนะกระซิบนะ
ที่ผมเหมือนจะหลุดนะผมบอกนะ
ดูกี่คน
บ๊อบปื๊ดหลุดหมดเหลือกูคนเดียวสุดยอดเดเกิร์
ไปอ่ะพี่ก็มันมาปนเปี้ยนแถวเนี้ย
มึงก็หนีรอดดิ
ต้องไปส่งเพื่อนอ่ะผมต้องไปรับเพื่อนเพิ่มอีกอ่ะ ยังไง
ว่ายน้ำไปว่ายน้ำทวนน้ำไปว่ายทวนน้ำไป
ไม่ทวนน้
ว่ายน้ำไปว่ายน้ำไป
ไปเร็วไปเร็วไว้ท่ากันเชียง
มันคงมองไม่เห็นเราหรอกนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเปิดตะโกนได้ยิน
เอาดีพี่เมื่อกี้ผมกระซิบนะ
ใช่เหรอ
ใช่
ได้ยินจากข้างหน้า
มันพูดในวอลหรือเปล่า
ไม่ผมเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดในวอ
ไอถุงน่าจะแคสนะพี่ผมขับมาตั้งนานถุงแคสเมื่อกี้
พวกกูใกล้ถึงแล้วนะพวกกูใกล้ถึงนะพวกมึงต้องมาเกาะพวกกูแล้วนะคนที่อยู่รอบนอกอ่ะกูถึงบึงกบแล้วนะพวกมึงมาเลยบึงกบอ่ะ
กูไอตรงค่ายทหารครับ
ถ้าพวกมึงไม่มาเนี่ยพวกกูคนต่อเยอะมากเลยนะเว้ยใครอยู่รอบนอกมึงกดไมค์ดิ
ผมอยู่ใต้สะพาน
ลงรถผมล่วงรถนะผมโดนยิงกดอยู่
โดนกี่คนบ๊อบ
ผมคนเดียว
กดซ่อมรถพี่บ๊อบกดซ่อมรถ
พี่บ๊อบอยู่ไหนอ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะ
ร่องอ่ะอยู่ตรงร่อง
กดซ่อมรถมันลุกเลยพี่
วิ่งมาทางนี้หน่อยไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียงฝั่งนู้นมันน่าจะเห็นเรา
ผมว่ะ
อะไรนะบ๊อบ
เหมือนเห็นพวกพี่ปะ
มันปล่อย
อยู่ฝั่งขวาของ
ใช่มัน
ที่พวกเราวิ่งนะตอนนั้น
พี่มัน
เห็นรถสีแดงรถสีแดงมันเห็นพวกกูแล้วมารวมกันเลย
อันนี้ผมนะ
โอเค
ด้านขวา
มึงพุ่งลงน้ำมา
เสียเงินพี่ฝั่งมันนะ
ลงขึ้นไปล้อกงข้างบนไหมครับมันน่าจะไม่เห็น
ขึ้นล้อไม่ได้มันสูงเกิน
มันน่าจะเห็นเพราะว่ามันทิ้งกูอ่ะมันก็จะ
มึงมารวมกันเลยมารวมกันเลยขี่รถมารวมหาพวกกูเลยมึงเล่นรถรอบนอกได้พวกกูจะไฟตรงอย่างเงี้ยทำไฟอ่ะ
รถก่อนประตูหายพี่
ไอชิโร่มาเลย
ตรงเลี้ยงหมูค่ายทหารนะตอนนี้
ผมอยู่อันนี้ครับเหลือเหินออกไปแล้วครับเหินออกไป
ต้องสู้นะเว้ยเฮียมันไม่มีทางสู้แล้วมันต้องสู้แบบนี้แล้ว
ว่าไงแม่ ได้อะ
เอ้แบลลี่ขับรถสีแดงๆอยู่ว่าแบลลี่
ใช่ผมอยู่ท้ายขบวน
เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครวะเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครจนในค่ายทหารเลยอ่ะ
มันเห็นหรือเปล่า
ได้ยินเสียง
มารวมกันได้หมดมารวมกันได้หมดมาเล่นหลังไฟชิโร่มาเล่นปืนเลยมาเล่นปืนเลยรถน้อยก็เล่น มึงวางวงให้ใหญ่ๆได้ปะเราเล่นพยายามเล่นกลางวงให้ปืนมันยิงเราไม่ได้อะ วาง EMP แต่ง EMP หน่อยนะ
ปืนมันไกลปืนมันไกลไกลเวอร์เลยปืนมันไกลมากๆไม่มีทางที่จะยิงไม่ได้
รอบนี้พี่เซิร์ฟเปิดนำไหมพี่
ไม่มี ไม้พี่ดิ
มึงแบ่งดิมึงแบ่ง
เราต้องวิ่งไปมีใครมารับได้ปะวะ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนวิ่งซ้ายมาขึ้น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 ซ้ายมา
ด้านหลังมันก็มีนะ
ผมเอารถให้พี่ตีไปแล้วนะ
ตรงนั้นจะเล่นกันแล้วว่ะ
ปืนหลังไฟ
อะไรพิงค์
พี่รอผม
ตรงนั้นจะเล่นกันแล้วไหม
แป๊บนึงนะ
จะเล่นเนี่ย
จะพิงต้องรีบมาต้องรีบมาเพิ่ง
ต้องมาเลย
พี่พิงอยู่ไหน
เอาดิ
พี่พามาเลย
มันไม่อยู่มันไม่อยู่แล้ว
มันมาแล้ว
ล่างมันมานะลุง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเล่นตรงนี้ได้มาให้มันมาให้มันมายิงมัน
ขับมาเลยขับมาเลยนี่ขับมาเลย
ให้มันมาให้มันมาเราต้องเล่นแล้วเราต้องเล่นแล้วชิโร่มา
เพื่อนเราจะบวกแล้ว
เดี๋ยวมันก็ออกพี่พิงพี่
เล่นโฮเพื่อนไปก่อนไหมเพื่อนล้มอ่ะ
ขอเพื่อนหน่อยเฮ้ยวิ่งไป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 พยายามอย่าเล่นตรงนี้
รถมึงก็ไปบัม
หาเล่นแคบๆหาเล่นแคบ
เอารถไปบัมได้
บอมไปเล่นมาหน่อยรถไปเล่นมาหน่อย
นะทหารนะทหาร
รอข้าสะพานมาอยู่ซ้ายมือเลยข้าสะพานเหล็กมาอยู่ซ้ายมือ
ทางเข้าค่ายทหาร
เล่นทางเข้าฉีกขวาฉีกขวาทางซ้ายมันตาม
สะพานเหล็กเนาะ
ไอ้ฆ่าตายพี่เอาศพไปซ่อนเอาศพไปแอบก่อนเลยนะ
ทางเข้าเป็นเนินนะ
ไปเล่นไปเล่นข้างหน้าไปเล่นข้างหน้าไปเล่นข้างหน้ายาววิ่งถอยหลัง
ตกข้างหน้าเลยตกข้างหน้า
พี่ไม่ต้องกักศพนะพี่
หาพื้นที่เล่นเซิร์ฟหาพื้นที่เล่นหน่อยหาพื้นที่เล่นหน่อย
ตกข้างหน้าคนนึง
สาม
เล่นทางเข้าค่ายทหาร
เล่นทางเข้าเล่นทางเข้าพี่นะเล่นทางเข้าเล่นทางเข้าเล่นทางเข้า
เล่นทางเข้าค่ายทหารตีมันได้ตีมันได้ตีมัน
เล่นทางเข้าเล่นทางเข้าเฮียไม่ไหวหรอกแมวเนินไม่ให้เขากินเนินฆ่าตายแล้วเอาศพมันไปทิ้งเลยนะฆ่าตายแล้วเอาศพมันไปทิ้งนะไม่อย่าเพิ่งกัก
มาแล้วนะ
ศพด้วยซ่อนศพด้วยซ่อนศพด้วย
จับใครได้เอาไปทิ้งนะพี่
เอาไปทิ้ง
มันมีเนินเยอะนะเซิร์ฟตรงนี้มีเนินเยอะเปล่าเซิร์ฟ
ยังไม่ตายซ้ำหน่อย
ดูเนินนี้ว่ามันเนินเยอะป่ะ
สะพานเหล็ก
เนินข้างบนเนี่ย
ต่อได้ป้ารถสำคัญนะเว้ย
มีถอยมา
ไม่เอาให้มันตายก่อน
เขาออกได้ป่ะพี่เดี๋ยวเขาขึ้นรถหนีนะ
มันอยู่ในหน้าค่ายแล้วไอ้บ๊อบมึงเข้าไปไม่ได้หรอกมันอยู่เต็มแล้ว
อยู่เต็มแล้วต้องเล่นตรงนี้แล้ว
สามคันพี่ผมเห็นนะสามคันเอง
ตรงสะพานอยู่ตรงสะพาน
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟมาเล่นแถวน้ำไหมเซิร์ฟมึงไปเล่นแถวน้ำไหม
ข้างหลังเยอะเห็นปะข้างหลังเยอะ
เอาไงเซิร์ฟรีบตัดสินใจเพราะว่ามันมีเนินข้างบนด้วยนะเว้ยถ้ามันปืนมันขึ้นรถไปข้างบนเราไม่มีรถนะ
เล่นเลยไปตรงนั้นอ่ะไปตรงนั้นแหละวิ่งไปเลย
ตรงไหนข้างล่างเหรอข้างล่างใช่ปะ
ไอ้เอาก็ลุงบอก
ไปข้างล่าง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 
เฮ้ยเอา
ใครฟัง
ไปเล่นใต้สะพานไปเล่นใต้สะพานไปเล่นใต้สะพาน
ไป
ถอยมาถอยมาถอยมาเล่นใต้สะพาน
ผมโดนยิงผมโดนยิง
รอยิงมารอยิงมารอยิง
ผมโดนกดอยู่นะ
มันอยู่ตรงนี้เยอะอย่าอยู่ตรงนี้เยอะ
ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
โดนยิงนะ
ไปข้างล่างไปข้างล่างข้างล่างมีพีอยู่
มันอยู่ใต้สะพานเหล็กนะ
รีบลงเนิน
ลงได้เป้ามึงลงได้เป้ามึงมากันได้เป้า
ลงไป
ก็ลงไม่ได้นะโดนยิงกด
ได้
ไอพี่ปัก EMP กลางสะพานเหล็กนี่คือสวยเลยนะตรงเนี้ย
เอาเลยปะล่ะจะเอาเลยไหมล่ะ
มันปักได้นะปักได้
พี่ปักเนี่ยมันพังได้หมดเลยนะตรงเนี้ย
รอไม้นี่ก่อนดิ
โอเคพี่เซิร์ฟอยู่ไหนพี่เซิร์ฟผมจะเอาให้พี่ลูกนึงพี่ปักเปิดเลย
เฮ้ยมันไปไหนหมดอ่ะ
อย่าปากมันไม่
ไม่มีใครอยู่บนสะพานเลยครับมันกำลังเข้ามาอยู่ปากสะพาน
มาตรงนี้มาตรงนี้มาเล่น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 ตรงนี้ล่างสะพานนี่มึงอยากนี่มึงอยากไปขอบนะเว้ยถ้ามึงไปขอบมึงโดนกดนะมึงคิดนะเว้ยมึงต้องเล่นตั้งข้างล่างเท่านั้น
แล้วมึงวางซ้ายขวาให้มันไม่มีพื้นที่ยิงอะมึงชี้
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงน้ำแถวขอบน้ำก็ได้เนี่ยตรงนี้เลยตรงกลางเนี่ยตรงกลางเนี่ยเออเนี่ยตรงนี้ได้เนี่ยเล่นแถวนี้ได้เนี่ย
พวกพุ่มพวกอะไรเอาศพไปแอบให้หมดเลยนะแล้วเราค่อยเอามาคืนถ้าเราชนะ
มันไม่อยู่มันไม่อยู่ไม่เล่น
มันไม่เล่นนะพี่
มันไม่ไฟแล้ว
มันไม่เล่น
ไม่ไฟ
มันไม่เล่นก็มามาไม่เล่นก็มามาไม่เล่นก็มาขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา
เอารถไหมพี่
มาขยับขึ้นมาด้านขวาตามกูมาวิ่งตามกูมาวิ่งตามกูมา
พี่ข้างหลังเพื่อนโดนกดอยู่นะ
เออยิงอยู่
โดนกดยาวเลย
รู้สึกว่ามันไม่เล่นละมันเนี่ย
อะไร
มันไม่เล่นก็ไม่
ขึ้นมาเล่นข้างบนหรือเปล่า
มันกดผมนะพี่
รอนะรอนะอย่าเพิ่งวิ่งเลยนะมึงดูเพื่อนด้วยนะเพื่อนโดนกดหลังเยอะกลับมาก่อน
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
ให้มันยิงไปแล้วรอขยับไปทีละนิดไปพร้อมเพื่อนไปพร้อมเพื่อน
ข้างหลังเดินมาข้างหน้าเดินมาที
ขึ้นมาดักกระลาดแล้วมัน
ขึ้นมานะมันขึ้นมานะมันขึ้นมาแล้วนะ
มันจะเอาเนินมันจะเอาเนินทางเข้าเว้ยเอาเนินทางเข้ามันจะเอาเนินทางเข้า
ให้สิประตูขึ้นไปหา
ไอ้เพื่อนมึงวางแอบวางพีได้ป่ะมันกำลังหลอนเนี่ยมึงดูดิ
วางทางเข้าไหมแล้วเราวิ่งไปเอารถ
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเข้า
นั้นผมยังไม่วาง
เข้าไปก่อนนะเข้าไปก่อนมันเข้ามาหมดแล้วเดี๋ยวรอมันเล่นมันจะเล่น
เราตกรถนะปืนเราตกรถ
เพื่อนเราห้อยเยอะมากครับยิงโดนยิงกดล้ม
แพ็คขึ้นมา
ข้างหน้ารอก่อนข้างหน้ารอก่อนข้างหน้ารอก่อนรอก่อน
รอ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 
กำลังไป
หลังโดนเยอะ
เช็คตัวบั๊กกันด้วยนะ
เช็คไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยเช็คโยบังตอนนี้มันไม่ทันแล้ว
มันเลี้ยวเลี้ยวนี้ก็ได้นะถ้าเลี้ยวนี่ไม้วิ่งไม่ได้เลย
ไหนไปรี่
ไอ้ตรงๆเลย
มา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 
ดัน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 
ไหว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 
ไปอุ้ยกูโดนยิงกดไม่ลุกเลยข้างหลังเพื่อนมาเยอะอยู่นะ
ไม่เดี๋ยวพวกนั้นข้างหน้ารอยอมโดนยิงให้ข้างหน้ารอยอมโดนยิงให้ไอ้พิงมาถึงยังพิง
ถึงหน้า
ถึงแล้วถึงแล้ว
อยู่ตามสุด
โอเค
รถน้อย
เฮ้ยระวังปั๊มระเบิดใจเย็น
ยุทธศาสตร์
ทางซ้ายไกลมันไม่เอาอ่ะมัน
เออไม่เป็นไรไม่เอาช่างมันถ้าเราได้รถเรายิ่งได้เปรียบ
รถเราก็ได้รถ
ปล่อยมันยิงไปปล่อยมันยิงไป
อยู่ด้านในเต็มเลยเขาอยู่ด้านในเต็ม
เฮ้ยหลังยาวรอก่อนแป๊บนึงหลังยาวหลังยาวหลังยาวจัด
มีใครมีกระป๋อง
กดอยู่ตรงหน้าทางเข้าเนี่ย มันน่าจะรอไฟตรงขาว
ใช่ใช่
ทางซ้ายเข้าได้นะทางซ้ายเข้าได้
ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิกูยอมปืนยิงมาดิ
ไอ้ข้างหลังมันตกซ้ายมือมันตก
มันล่วงนะเอาเลยตัวล่วงอ่ะ
เอาเลยยิงดิ
เอาดิเอาดิ
ยิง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 
อย่าเล่นตรงนี้ได้เล่นตรงนี้ได้
มึงเลี้ยวเข้าไปปุ๊บมึงเจอตอนตำตูด
เอ้ยระวัง
บอกแค่นั้นแหละ
เฮ้ยมัน
ปักเอ็มพีมันปักเอ็มพี
วางรั้วนะรั้วเยอะนะเพื่อน
ปัก EMP แล้วนะปัก EMP แล้ว
ไอพี่ผมว่า
มันขึ้นหลังคานะเฮ้ยมึงขยับไอ้เซิร์ฟอย่าไปเล่นตรงนั้นมึงวิ่งอย่ามาตรงนี้มันขึ้นหลังคา standby รอแล้ว
มีใคร
มึงไปที่อื่นไปที่อื่นไปว่างขวาไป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 ขวา
มันต้องไปเบิกรถยังไงมันก็ต้องไปเบิกรถรู้
มึงไปก็ได้
ถ้าไม่เบิกรถมันก็ไม่ยอมลงจากรถ
งั้นก็ขึ้นข้างบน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 ได้บ้านเนี่ยขึ้นเนี่ยเล่นในนี้เลยบนนี้เลยเนี่ยมึงลงไปดิมึงลงไปดิ
มามามา
มึงลงไปดิ
มาลงมาลงมาลง
มาลงมาลงมาลงมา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 ก้มหน่อยก้มหน่อยมามาก็โดดลงมาก็โดดลงมาก็โดดลงมา
โฮก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะโฮก่อนโฮก่อนอย่าเพิ่งไป
โดดลงมาหน่อยก็โดดลงมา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 
รอก่อนรอก่อน
ลงมาเลยโดดลงมาเลยโดดมาเลย
ขอขึ้นด้วยขอขึ้นด้วยขอ
ตายตายเพื่อนโดนอ่ะ
เฮ้ยเอาศพมันมาด้วยเอาศพมันมาด้วยเอาศพมันมาด้วย
ไม่ได้
ตัวซ้ายวางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้อย่าซ้อม
มีใครท้ายท้ายไหมเบ้มีใครอยู่ท้ายไหม
เพื่อนเพื่อนเราอยู่เราอยู่เลยรอก่อนรอก่อน
ในกระลาดไม่จะเข้าแล้วนะ
เพื่อนจะมาไม่ครบเลย
เฮ้ยบอกอย่าดันไปกลับมาก่อนกลับมาก่อน
อย่าเพิ่งดันไป
กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาเล่นมุมนี้
มันล่วงหลัง
ใจลอยดิใจลอยทำไมอ่ะ
คนนึง
เล่นเลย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 
มาแล้วมาเลยมาเลยมันต้องวนเข้าเลยเข้าเลยดึงศพกลับบ้านด้ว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 ยแฟนดึงศพกลับบ้านหน่อยดึงศพกลับบ้านหน่อยกักศพตรงพี่เซิร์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 
กระโดดกระแพงไปกระโดดกระแพงไปกระโดดกระแพงไป
กักศพตรงพี่เซิร์กักศพตรงพี่เซิร์
ตบด้วยตบด้วย
เคลียร์ดูหน่อยดูหน่อยดูกลางไฟหน่อยอุ้มศพมาอุ้มศพมากักศพพี่เซิร์กักศพพี่เซิร์อุ้มศพ
ตายตบเพื่อนตบเพื่อน
กักศพตรงพี่เซิร์กักศพมากักศพตรง
เฮ้ยเพื่อนโดนกลืนเพื่อนโดนกลืนเพื่อนโดนกลืน
กักศพมากลับมาอุ้มศพเพื่อนมาด้วยอุ้มศพเพื่อนมาด้วย
แฟงแล้วนะไม่ต้องดึง
กักศพกักศพเพื่อน
เฮ้ยมันกันหน่อยมันวิ่งมามันวิ่งมา
ไหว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 
ดึงศพหน่อยดึงศพ
สวยตายตายใหญ่มันถึงใหญ่มันถึง
ดูศพหน่อยดูศพหน่อยดูศพเขาหน่อยดูศพเขาหน่อยหลังหลังดูศพเขาด้วยดูศพเขาด้วยดูศพเขาหน่อยดูศพเขาหน่อยเอาไปเอาไปเอาได้
เฮ้ยมันถึงแล้วมันวิ่งมาด้านซ้ายมันวิ่งมาด้านซ้ายมีดเล่นหน่อยมันพุ่งรถมามีดเล่นอย่ายิง
กลับไปเล่นหลังบ้านฮัลโหลกี้กลับไปเล่นหลังบ้านกี้กลับไปเล่นหลังบ้านโง่เหี้ยไม่ไหวเล่นหลังบ้านควายเจไม่ไหวหลังบ้านโง่
เจไม่ไหวแล้วเจไม่ไหวแล้ว
ลุมยันหน่อยช่วยลุมยันหน่อยช่วยแทงหน่อยช่วยแทงหน่อยตรงนี้ช่วยแทงหน่อย
เฮ้ยหลังบ้านเขาชุบเยอะหลังบ้านเขาชุบเยอะเติมหลังบ้านเขาชุบเยอะเปลี่ยนบ้านได้ไหมเปลี่ยนบ้าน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 เอาศพมาเปลี่ยนบ้าน
ลักกี้ อะไรสัตว์ที่โง่
มาตกรถมาตกรถเลย
อะไรโง่ควายเหี้ยอะไรเพื่อนพี่ตัวตลกไอ้ควายตัวตลก
เฮ้ย
ไอ้ศพเพื่อนด้วยศพเพื่อนด้วย
ศพเพื่อนด้วยมึงไปดันศพเพื่อนหน่อยเพื่อนโดนไกล
โอเคโอเคเล่นไปตรงกลางโอเคเล่นไปตรงกลางตรงกลางอย่างเดียว
ไอ้เหี้ย
พี่บ๊อบบอกมาเอาศพหน่อยพี่บ๊อบ
ทำให้ทำให้ทำให้
ควายเล่นตรงกลางโอเคเล่นตรงกลางโอเคเล่นตรงกลาง
กูทำให้ไอ้เหี้ยแม็กไปไหนจะไปไหนมึงทำเหี้ยอะไรแก๊งโดนกือแล้วไหวป่ะไหวกับพวกกูป่ะ มึงไม่มีเสียงวะไอ้สัส มึงไม่มีเสียงวะ
ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมาเลยพี่จู่ตายมา
อย่าประมาทมาชุบบ้านเรา
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม็กไอ้เหี้ยแม็กตายแล้วเอาปืนไป ไอ้เดี๋ยวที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 
มันติดเศร้ามันติดเศร้า
เหี้ยอะไรมึงไอ้เอ๋อไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้สัส เปลี่ยนมีดโอเคเปลี่ยนมีด
ศพมาศพมาศพมาศพศพมาศพ
ไม่ไหววะ
ศพมาขวาศพมาขวา
พื้นที่เราเต็มที่แล้วเว้ยไม่ไหวเราเต็มที่แล้ว เราเต็มที่แล้ว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โดนยัดมุมครับ เราเต็มที่แล้ว เต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว
หมดโอเคกลับบ้านไปหมดโอเคกลับบ้านไปหมดโอเคกลับบ้านไปหมดเร็ว เดี๋ยวมันมาเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวมันมาเสิร์ฟแล้วถึงเฟสเสิร์ฟแล้ว ถึงเฟสเสิร์ฟแล้ว
จะกินเรากลืนเยอะนะเว้ยเห็นปะเรากักได้เยอะแม่งพุ่งรถเข้ามาเลยอะเมื่อกี้เนี่ยเห็นปะปุ้งทีเดียวแม่งเกิดเลย
อาหารมาเสิร์ฟแล้วอาหารมาเสิร์ฟแล้วเพื่อน อาหารมาเสิร์ฟแล้ว อาหารมาเสิร์ฟแล้วอาหารมาเสิร์ฟแล้วเพื่อนเล่นมีดเล่นมีดเล่นมีด เล่นมีด เล่นมีดเล่นมีด เล่นมีดปิดเดี๋ยวช่วยไปดิ
เกิดได้เกิดได้
มันเกิดมันเกิดมันเกิด
สวย
เฮ้ยมาดูในอุโมงค์หน่อยเดี๋ยวมาตื่นเล่นดีๆเล่นดีๆเล่นดีๆ
กดที่ขวาไว้
เขี่ยมึงตกรอบเว้ยสัตว์โอเคเขี่ยมึงตกรอบมึงตามมึงเอาไปนอนไปฝันได้สัตว์ ไปเล่นมีดเล่นมีด มันชุบอยู่ดูสมบัติมา
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เต็มที่แล้วครับเราพาวรถไม่ได้เราเบิกรถไม่ได้เว้ย เราเบิกรถไม่ได้เราต้องวิ่งเล่นอย่างเงี้ย เล่นยากอ่ะ เล่นยากเล่นยากเล่นยาก เต็มที่แล้ว โดนมุมไงเราโดนมุมตรงนั้นอ่ะเราเอาศพไปไกลไม่ได้อ่ะ เราโดนมุมไหมครับ ใช่เราโดนมุมแล้วเราไม่มีรถด้วยเขาขึ้นหลังคามาปืนเขายิงฟรีหมดเลยเห็นปะเขามาแคมป์ตรงเนี้ย เขายิงฟรีหมดถ้าเราได้รถอ่ะเราพอได้เล่นรถแผนของเราหน่อย คือประเด็นเลยมันเบิกรถกระลาดไม่ได้ครับประเด็นอะประเด็นหลักเลยคือเบิกรถกระลาดไม่ได้ประเด็นเลยนะ ผมมองว่าประเด็นอะเบิกรถกระลาดไม่ได้ ถ้ามันเบิกรถกระลาดอะมันจะมีหลายจุดให้เราได้เล่นไงครับมันจะมีหลายจุดที่เราต้องไปแต่เนี้ยมันมี4จุด4จุดเท่ากับว่าเขาดักคนละ2จุดอย่างเงี้ยดักคนละ2ใช้ปืนมา1ไม้มา1เรียกเพื่อนมาแป๊บเดียวคือเราก็โดนแล้ว XD ก็งานหยาบหน่อยอ่ะมึงต้องเอาไฟให้ได้อ่ะ XD อ่ะ กับ Diamond Head อ่ะสู้กันพรุ่งเนี้ย ที่พาว4จุดเนี่ยมึงต้องแก้ตรงนี้ให้ได้เลยเว้ย reset กันยากจัด สู้นะ XD กับ Diamond Head อ่ะเนี่ย ประเด็นเลยถ้ามึงแพ้ไฟแรกอ่ะเผลอๆมึงจะกลับมาไม่ได้ด้วย ถ้าแพ้ไฟแรกคือกลับมาไม่ได้ครับ ไฟแรกคือชี้ชะตาทุกอย่าง วัดกันไฟแรก
เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณครับ ตะกี้กือแล้วอีกนิดเดียว ส่วน LK ก็ขอเชียร์ เจอไล่ลัก ผ่านเข้ารอบไปแล้วก็ขอเชียร์ครับพวกผมเชียร์พวกผมเชียร์ ชนะพวกผมได้ก็เชียร์ จบแล้วครับจบแล้วจบแล้วเราแพ้แล้ว เพราะว่าไฟเนี่ยผมกะว่า ถ้าได้รถอะเราก็จะเล่นในแผนของเราได้ไงมีรถ มีบุกมีนู่นมีนี่ งอมมาไหมเฉยๆเล่นเกมมีแพ้มีชนะครับอย่าไปซีเรียสเลย
รีบออกรีบออกอย่าช้าอย่าช้า
มีแพ้มีชนะครับอย่าไปซีเรียส